ขอคารวะ วันนี้เป็นวันสำคัญขอกราบน้อมระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ขอกราบคารวะพ่อท่านสมณะโพธิลักษณ์ ที่บูชาอย่างยิ่งเป็นครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์ และขอ คารวะพันเจหมู่สงฆ์ ชาวโศกแล้วก็ทุกรูป ถ้าเจริญธรรมญาติโยมพวกเรา ชาวสีมาโศกนะ ก็เป็นโอกาสดีวันนี้เป็นวันสำคัญเป็นวันถือว่าเป็นวันสวรรคต ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช มาก็เรียกชื่อครบไม่เป็น <laughs> จำได้กันไหนก็พูดกันนั้นคงไม่ถือสากันนะ ก็เป็นวันสวรรคตเนี่ยเขาก็มีจูนกันจูน ให้ เชิญชวนกันให้สวมเสื้อเหลือง แล้วก็มาระลึกถึง คุณงามความดี ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้สร้างอะไรขึ้นมา ครองราชย์มาตั้ง70 ปี เป็น King of King เป็นที่ ครองราชย์ยาวที่สุดในโลก แซงที่พระมหากษัตริย์ที่อะไรที่ ประเทศในที่ ฝรั่งเศสใช่ไหม ฝรั่งเศสหรืออังกฤษ <laughs> อังกฤษนะอังกฤษที่ว่าครองราชย์ยาว แต่พระมหากษัตริย์ไทยแลนด์ยาวกว่าครองราชย์ถึง70นะ นี่แซงขึ้นมา อันนี้เป็นที่ การปกครองโดยธรรม ทศพิธราชธรรม ยิ่งกว่านั้น เพราะท่านบอกว่ายิ่งกว่านั้นยิ่งกว่า10 ข้อนั่นอีก ที่มีคุณธรรม อันนี้เป็นที่น่าภาคภูมิใจคนไทย ที่มีพระมหากษัตริย์ที่ปกครองโดยธรรมอันนี้ <coughs> แต่ทุกวันนี้มันก็มีเรื่องที่คนรุ่นหลังเนี่ยไม่ได้ศึกษา ให้ถูกต้อง ศึกษาผิดพลาด ไม่เข้าใจความสำคัญของประเทศตัวเอง เป็นประเทศที่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ที่สุดยิ่งกว่าทุกประเทศ โดยเป็นประชาธิปไตยที่มีสามขา ถ้าพูดถึงกษัตริย์กับประชาชนเนี่ยเป็นสองขา แต่ถ้ามีเรื่องจิตวิญญาณมีเรื่องศาสนาเข้าไปอีกก็เป็นสามขา นี่ประเทศอื่นๆมีประชาธิปไตยขาเดียว คือประชาธิปไตยที่มี อะไรที่มีผู้นำเนี่ยอย่างทรัมป์ก็เรียกอะไรเรียก ประธานาธิบดี เป็นประธานคนเดียว แล้วก็เวียนกันขึ้นเวียนกันขึ้นครองเวียนกันเป็นประธานาธิบดีเนี่ย มีการหาเสียง เขาคิดว่าประชาธิปไตยที่ เดี๋ยวนี้เข้าใจคนเข้าใจทั่วโลกคิดว่าประชาธิปไตยที่มีจากการเลือกตั้งจากประชาชน จากเสียงประชาชนที่รวมกันเลือกเข้ามาเนี่ยเขาคิดว่านั้นคือประชาธิปไตย แต่ประชาธิปไตยมันมีละเอียดเนียนกว่านั้น ละเอียดเนียนกว่านั้น พระเจ้าเนี่ยเป็นอย่างพวกเราศึกษาพุทธศาสนาเนี่ย จะเข้าใจเรื่อง พระเจ้าสถาปนาประชาธิปไตยลงสู่โลกเนี่ย มันมีอันดับที่เป็นอิสระเสรีภาพอยู่ในนั้น มีอิสระเสรีภาพมีพลาดลภาพมีสมรรถภาพมีบูรณภาพ แล้วก็อิสระเดี๋ยวมันมีห้าภาพนะ <laughs> มีพลาดลภาพ นี่คือผู้เจ้าสถาปนาประชาธิปไตยลงไป แต่ให้คนมีอำนาจพึ่งตัวเองได้ไม่หวังพึ่งคนอื่น เนี่ยที่นี่ที่ศาสนาที่เป็นประชาธิปไตยที่ทางวิญญาณทางจิตวิญญาณ แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ร.9นี่แหละ สร้างอธิปไตยให้กับประเทศชาติ สอนประชาธิปไตย เสียดายว่านักการเมืองบางคนไม่เข้าใจประชาธิปไตย ที่สามขานี้ <laughs> ประชาธิปไตยที่ ถ้าสองขาก็คือกษัตริย์เนี่ยเป็นที่ ปรึกษาประชาชนเป็นที่แก้ไขประชาชนเป็นที่คอยดูแลประชาชนกษัตริย์เนี่ย เหมือนพ่อดูแลลูก อยู่ดูแลเรื่องการ อาหารการกินจากการเกษตรกาดน้ำ ปัญหาน้ำจะท่วมปัญหาน้ำจะขาดแคลนกษัตริย์ดูแลทั้งนั้น ทำฝนเทียมทำ น้ำทำแก้มลิงที่น้ำมันจะไปท่วมให้น้ำไปหมุนไปอะไรพวกนี้นี่ มีเป็นเรื่องกษัตริย์ทำเกษตรที่ไหนมันไม่มีไม่สมบูรณ์ก็ต้องปิดเขื่อนปิดอะไรทำน้ำชลประทานไปสู่ทำเกษตรมีอยู่มีกินนี่แหละ <laughs> แล้วมีพันธุ์พืชที่ไหนมันไม่ดี ก็ไปหาพันธุ์พืช ถ้าเป็นเขตหนาวประเทศไทยมันมีทั้งหนาวทั้ง ฤดูหนาวก็คือทางเหนือ ภาคกลางก็มีส่วนหนาวแต่ภาคใต้มีแต่ฤดูฝน นะแล้งกับฝน มันมีสามฤดูประเทศไทย ทีนี้ทางเหนือเนี่ย ทางภาคเหนือเนี่ยมันหนาวแล้วก็มีป่า เรื่อง แล้วก็มีชนชั้นที่เป็นชาวเขาเป็นเผ่าหลายๆอย่างเนี่ย ที่อยู่ในไทยอยู่ในเขตแผ่นดินของขอบเขตของ เขาเรียกว่าขอบเขตของอยู่ในวงจรของอาณาเขตของไทยนี่แหละนะ ท่านจะไปดูแล ให้การศึกษา แต่ก่อนทางเหนือเขาปลูกฝิ่น แล้วก็มีคนมันเป็นชั้นชาวเขาชาวอะไรในการศึกษาไม่ทั่วถึง แล้วก็มีคน เมืองคนอะไรพวกนี้มีการค้ามนุษย์ไปเอาลูกสาวเข้ามาเป็นอะไรเป็น มาโสเภณีอะไรพวกนี้นั้นก่อนๆนะเดิมๆนะเดิมๆโน้นแต่มายังเป็นเด็กๆยังรู้เลย แต่พอต่อมาเนี่ย พระมหากษัตริย์เราได้ไปเชื่อม ขึ้นฮอไปเอาข้าวไปกินเอาข้าวไปนั่ง ไปเสวยอาหารร่วมกับคนชาวเขาเนี่ยโอ้โห เห็นแล้วน่าประทับใจ นั่นคือความยิ่งใหญ่ แล้วก็ได้ช่วยพัฒนาทั้งด้านถนนหนทางเข้าไปอาตมายังไปใช้ถนนเลย จากป่าเป้าไปเวียงป่าเป้าลัดไป ไปทั้งทางเหนือน่ะไปทาง ดอยแม่ปัง รอเก้ายังไปเยี่ยมหลวงปู่แหวนอะไรเนี่ยไปเชื่อมกับพระสงฆ์ ที่เป็น พระสงฆ์เนี่ยเป็นศูนย์รวมของจิตวิญญาณของประชาชนคนไทย จะอยู่บ้านนอกๆมีพระหลวงตาแก่ๆให้ยถาสัพพี วันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำ พระตีกองตุ้ม ชาวบ้านกัน100 หลังคาไม่ถึง100 หลังคา60 หลังคา70 หลังคาก็ยังไปหาหลวงตาแก่ๆไปฟัง ไปกราบเคารพแล้วก็คนก็เชื่อมีจิตวิญญาณที่มันเป็นศูนย์รวมชาวบ้าน นะพระพูดยังไง พระติงยังไงมีพระคอยสอนคอยดูแลความศรัทธาเชื่อถือของพระสงฆ์เนี่ย มันทำให้คนกลัวบาปให้คนอ่อน ไม่กระด้างถือดี <laughs> อันนี้เป็นเรื่องที่คนไทยมีมา มีศาสนามาเนี่ยศาสนาเป็นที่พึ่งอันหนึ่ง ฉะนั้นกษัตริย์ท่านก็ไปเชื่อมโยงทุกศาสนาเนี่ยท่านจะบูรณะ นะบูรณะพระสงฆ์บูรณะแม้ศาสนาคริสต์อิสลามท่านเข้าหมดรอเก้า แล้วโดยเฉพาะไปเชื่อมชาวเขาเนี่ยไปเชื่อมจนเลิกปลูกฝิ่น <laughs> ดอยอ่างขางนั่นก็ไปทำดอยอ่างขางเป็นที่ดอยเป็นที่โครงการพระราชดำริ ทำอาหารให้รู้จักทำอาหารให้กับประชาชนประชาชนก็ชาวเขาก็เริ่มปลูกของอะไรของอยู่ของกินมีตลาดออกมาได้แล้วก็ส่งลูกชาวเขามาเรียนจน เดี๋ยวนี้ไปเที่ยว กะเหรี่ยงเนี่ยอย่าคิดว่ากะเหรี่ยงโง่นะด็อกเตอร์ก็มีในหมู่บ้านกะเหรี่ยง อาตมาไปผ่านมาแล้วทั้งกะเหรี่ยงทั้งลีซอ ทั้งมูเซอร์เดี๋ยวนี้มาเรียนแพทย์แผนไทยเนี่ยอาตมาไปที่พร้าวเนี่ยคนมูเซอร์นะมานวดแล้วเดินตามอาตมาบิณฑบาต บิณฑบาตไปเขาก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะหลวงพ่อนี่เขาถวายเงินทำไมไม่เอามา <laughs> เอาผิดศีลบอกว่าผิดศีลเขายังถามเลยเขาก็ถือ มูเซอร์เขาจะถือคริสต์นะแต่เขาก็ศรัทธาพระสงฆ์เหมือนกันนั่นนะที่เรามาไปพร้าวเนี่ย ทั้งมีทั้งธนมันเขตเหนือไปพร้าวไปฝางไป อะไรไป ที่รอเก้าท่านสร้างถนนมีฮอไปก่อนแล้วก็สร้างถนนขึ้นเขาขึ้นอะไรไปเนี่ยไปเชื่อมโยงชาวเขา จนสุดท้ายที่มีตอนพระมหากษัตริย์ท่านประชวรนั่นอะไรเนี่ยยังมี ชาวเขาหลายเผ่าเขาเรียกว่าชาติพันธุ์ ชาติพันธุ์นะ ยังมาทรงพระเจริญทรงพระเจริญ นี่คือความผูกพันของ ประสบนิกร กับพระราชา นี่แหละคือนี่คือประชาธิปไตยที่มีสองขา มีกษัตริย์ที่ช่วย อุ้มดูแลอุ้มชูดูแล ขาทุกข์ดิบแล้วมีน้ำท่วม ก็มีถุงพระราชทาน มีไฟไหม้มีน้ำท่วมมีแล้งอะไรพวกนี้ มีทุนรอนพระราชทานนะมีของ ยังมีผ้าห่มมีอะไรอะไรต่างๆนานามีข้าวสารอาหารแห้งนี่ไปช่วย เห็นถุงพระราชทานนั่นแหละอันนี้นี่คือกษัตริย์ ประเทศไทยนี่มันมี ดีอย่างเงี้ย มีคนประเทศอังกฤษเนี่ยคือมาร์ตินวิลเลอร์เนี่ย เขาถามว่าประเทศไทยมีจุดแข็งอยู่ตรงไหน มาร์ตินวิลเลอร์ก็บอกว่า ก็ธงสามสีไงนี่จุดแข็งประเทศไทย <laughs> จุดแข็งประเทศไทย คือมีชาติ คำว่าชาติเนี่ยก็คือคนในประเทศไทยนี่แหละ ถ้าคนในประเทศไทยมีสมรรถภาพการดำรงชีวิต ใครจะเป็นผู้สร้าง กษัตริย์มีกษัตริย์ รับหน้าที่ สร้างให้คนไทยเนี่ยมีสติปัญญา มีสมรรถภาพการดำรงชีวิต ทำเหลืออยู่เหลือกินแล้วก็ถึงจะออกภาษี จึงจะเสียค่าภาษีให้กับส่วนกลางได้ มีเงินเข้าภาษีส่วนกลางก็ผู้ขับบริหารประเทศ ก็มีทุนที่จะไปสร้างไปพัฒนาประเทศได้ อันนี้คือชาติ คือประชาชนที่มีสมรรถภาพทางสติและปัญญา ประชาชนที่ เรียนนี่แหละประชาชนที่เรียนรู้นี่แหละประชาชนที่มีศีลห้าละอบายมุขยิ่งเป็นประชาธิปไตย ถ้าถือศีลห้าละอบายมุข ก็เป็นพระโสดาบันเนี่ยพระโสดาบันเนี่ยยิ่งกว่า สวรรคาลัยใดๆในโลกเป็นสวรรค์จริง เป็นสวรรค์อุบัติเทพ <laughs> ไม่ใช่แค่สมมุติเทพ แล้วก็เป็นตัวผู้ที่พึ่งตัวเองได้และเป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้อันนี้เลยคืออำนาจการดำรงชีวิต ถ้าประชากรไทยเนี่ยมีสมรรถภาพการดำรงชีวิตเนี่ย ประเทศนั้นก็เข้มแข็งชาติก็จะเข้มแข็งตีไม่แตก ผู้ที่จะทำความรักสามัคคีก็คือกษัตริย์ สอนคนให้รักสามัคคี มีอยู่มีกิน ไม่เป็นโจรไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่เป็นก๊กเป็นหมู่เป็นเหล่าทะเลาะกันหวาดระแวงกัน เหมือนประเทศอื่นๆที่ยังเป็นก๊กเป็นเผ่าเป็นเหล่าเนี่ย หวาดระแวงไปไหนก็กลัวโจรปล้นจี้ฆ่าอย่างเงี้ย แต่กษัตริย์ท่านครองปกครองโดยธรรมเนี่ยท่านจะสลายพวกนี้ ให้รู้รักสามัคคีกัน อันนี้เป็นเรื่องของ ประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์เสริมพลังของพระ ตามหลักพระนั่นแหละเป็นแกนเลยพระพุทธเจ้าสถาปนาประชาธิปไตยเนี่ย ทีนี้มาวิเคราะห์เรื่องการศึกษา การศึกษาเนี่ย ล้มเหลว ทั่วโลกล้มเหลวอาตมากล้าพูดเลย การศึกษาทั่วโลกล้มเหลว เพราะไม่ได้ศึกษาพุทธศาสนา การศึกษาศาสนาเนี่ยศึกษาศาสนาพุทธพระเจ้าสถาปนาการศึกษาไปแล้วเนี่ย การศึกษาที่เยี่ยมยอดในโลกประเสริฐสุดในโลก คือการศึกษาสามอย่าง การศึกษาสามอย่างมีอะไรบ้างโยม ศึกษาที่ประเสริฐสุดเนี่ย การศึกษาสามอย่างมีอะไรบ้าง ศึกษาอะไร โอ้อาจ จะไม่ได้สอบ เอาอาตมาก็ลองถามดู การศึกษาธรรมะนั่นแหละธรรมะมันมีศึกษาสามอย่างศึกษาศีล เขาเข้าใจไตรสิกขาไหม ฮะ ไตรสิกขาว่าไตรศึกษาสามอย่างเนี่ย ศีลศึกษาศีลศึกษาสมาธิศึกษาปัญญา การศึกษาอันนี้เป็นการศึกษาที่ประเสริฐสุด แล้วจะเกิดความรู้ ความรู้ที่ประเสริฐสุด ความรู้ที่ไม่บกพร่องความรู้ที่ เนี่ยจะต้องไปรู้อะไรทีนี้รู้อะไรอ่ะ ถ้าศึกษาศีลสมาธิปัญญาแล้วจะไปรู้ทุกข์ รู้เหตุแห่งทุกข์รู้ความดับทุกข์ รู้แนวทางที่จะไปสู่ความดับทุกข์ รู้ว่าความมันดับทุกข์ได้ไม่ทุกข์ไม่สุข <laughs> แล้วแนวทางที่จะไปสู่ความดับทุกข์โดยสนิทเลยเนี่ยไม่ทุกข์ไม่สุขอีกนั่นแหละ ความไม่ทุกข์ไม่สุขนั่นแหละคือความยิ่งใหญ่คือความสุขที่ยังยิ่งใหญ่ในโลก แต่การศึกษาแล้วไปรู้อะไรไปรู้เรื่องสร้างจรวดไปรู้เรื่องสร้างระเบิด <laughs> ไปรู้เรื่องสร้างอาวุธใหญ่ๆที่จะมาฆ่ากันเพื่อจะมีอำนาจนั้นไม่ใช่นั่นไม่ใช่ประชาธิปไตย ทุกวันนี้การศึกษาทั่วโลกล้มเหลวเพราะศึกษา ไปศึกษาต่างประเทศ ส่งลูกไปเรียนประเทศนอก ประเทศฝรั่งเศส ประเทศอเมริกา โอ้ชมชื่นกันโอ้โหไปเรียนนอกจบนอกไปเรียนนอกมานะ <laughs> ชมชื่นกันแต่หลวงปู่พุทธทาสกล่าวว่าการศึกษานั้นเป็นการศึกษาหมาหางด้วน ไปเรียนต่างประเทศไปได้วัฒนธรรมต่างประเทศไปได้ประชาธิปไตยต่างประเทศก็คิดว่าโก้โก้โก้ นะแล้วมาเบ่งข่มกันแต่เป็นการศึกษามาหางด้วนอย่างนั้นนะ ตามก้นฝรั่งนี่คือหลวงปู่พุทธทาสแต่หลวงปู่พุทธทาสได้สูญเสียไปแล้ว ท่านได้กล่าวไว้แล้ว ถ้าไม่ศึกษาให้ศีลธรรมมันกลับมาเนี่ยโลกาจะวินาศ โลกาจะล่มสลายคนจะมี มันจะไม่รู้ความจริงตามความเป็นจริง มันจะไปรู้ตามความแนวคิดเดี๋ยวนี้มันไปรู้กับสื่อ แล้วใช้สื่อเป็นอาวุธทำสงครามกัน <laughs> วุ่นวายไปหมดนะสื่อโซเชียลมีเดียสื่ออะไรหลอกล่อมอมเมากันเนี่ย แต่คนมันไม่ศึกษาเรื่องศีลสมาธิปัญญาเนี่ย มันก็จะเป็นทาสลาภยศสรรเสริญโลกียสุข ทำไมอาตมาพูดว่าการศึกษา ทางโลกมันล้มเหลว ใครเข้าใจว่าดีกว่ายังไงแย้งได้นะ <laughs> อาตมาเข้าใจว่าการศึกษาทางโลกเนี่ย มันล้มเหลวอยู่ตรงที่ศึกษาเรียนรู้ แต่ไม่ได้ทำให้คนเป็นคนดี รู้ฉลาดนะ แต่ฉลาดเห็นแก่ตัว ความคิดเข้าข้างตัว ก็จะมาเบียดเบียนซึ่งกันและกัน แย่งชิงลาภแย่งชิงยศแย่งชิงสรรเสริญโลกียสุข อันนี้แหละคือศึกษาล้มเหลว เพราะไม่ได้สร้างเป็นคนเป็นคนดี แต่ฉลาดรู้แต่ฉลาดเฉโก <laughs> ฉะนั้นที่ยกย่องกันเป็นบัณฑิตบัณฑิตเนี่ยมันเป็นบัณฑิตแห่งอวิชชา ไม่ใช่บัณฑิตของวิชาโลกุตละ นี่คือโลกมันล้มเหลว ฉะนั้นใครไปเรียนทางตะวันตกไปเรียนฝรั่งเศส ก็ยกย่องประชาธิปไตยฝรั่งเศส <laughs> เดี๋ยวนี้ก็มันคนรุ่นใหม่ไม่รู้เรื่องประชาธิปไตยไทย ที่มีสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว แต่พวกเราเรียนศาสนาจะรู้ และ ไทยมีความแข็งแรงคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ชาติเนี่ยคือประชากรนี่แหละเป็นทรัพยากรอันหนึ่งของประเทศ ถ้าเป็นบ่อเงินบ่อทองบ่อน้ำมันไอ้บ่อเพชรบ่อพลอยเนี่ย อันนั้นทรัพยากร อันดับสอง จะมีป่าไม้อุดมสมบูรณ์ก็ทรัพยากรอันดับสอง ทรัพยากรอันดับหนึ่งเนี่ยคือประชากรคนในประเทศ จะต้องศึกษาให้เกิดสติปัญญาต้องศึกษาให้มีสมรรถภาพการดำรงชีวิต ต้องมีอิสระเสรีภาพ ประเทศไทยมีอิสระเสรีภาพมากกว่าทุกประเทศ <laughs> จนประเทศอื่นๆก็อยากจะไหลเข้ามาสู่ประเทศไทย ประเทศพม่าโดนโควิดก็อยากจะเข้ามา ดันเข้ามาน่ะไม่มีเงินก็เข้ามาเพราะ หนีโรคโควิด <laughs> นะเดี๋ยวนี้เข้ามาทางเนี่ยเยอะเลยเขากันยังไงก็ไม่อยู่ ที่แถวไอ้ตากแถวจังหวัดตากแถว แม่สอดเนี่ย เข้ามาเขาก็คนไทยก็กั้นมีทหารช่วย การเมืองบางคนก็บอกว่าทหารมีไว้ทำไมเหมือนกันนะ ก็ทหารก็มีไว้ดูแลประชาชนทหารบกจะดูแลขอบเขต ดูแลประชาชน น้ำท่วมอะไรต่างๆนานาก็ขนของไปช่วยดูแลประชาชนขนย้ายจากน้ำท่วม ขนย้ายบ้านย้ายของในทหารก็มีไว้ช่วยประชาชนทหารบก ทหารเรือก็มีไว้ช่วย ขอบเขตอาณาจักร ของแม่น้ำใช่ไหม ของสมุทรแม่น้ำเนี่ย ทรัพยากรในแม่น้ำก็ไม่ใช่น้อยทหารเรือก็ต้องดูแล แต่ทหารถ้าไม่มีเครื่องมือไม่มีอาวุธ ก็มีแต่เสื้อกับเครื่องแบบมันจะไปมีอะไรก็ต้องมีเรือดำน้ำต้องมีเรือตอร์ปิโดต้องมียิง ต้องมีอาวุธพร้อมอ่ะ ทหารเรือก็จะมีประสิทธิภาพที่ป้องกันอาณาจักรของ ทรัพยากรในทะเล ทรัพยากรในทะเลมีอะไรบ้างอ่ะ มีทั้งน้ำมันมีทั้งแก๊สมีทั้งอะไรต่างๆนานาเนี่ย ถ้าไม่มีทหารโอ้ประเทศอื่นยกทัพมาตั้งฐานเจาะน้ำมันไปเฉยสบาย นี่คือทหารเขามีไว้ทำไมมีไว้อย่างนี้แหละ นี่คือนักการเมืองบางคนไม่รู้ว่าทหารมีไว้ทำไมไม่ต้องเลือกทหารก็ได้อะไรพวกนี้ นั่นแหละก็เป็นเรื่องที่ประชาธิปไตยแบบโลกโลกแบบขาเดียวกันคิดกันไปก็คิดกันไปแต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะคิดว่าอันนี้ละดี ดินดีทหารอากาศก็มีไว้ขอบเขตทาง อากาศ จะต้องมีความมั่นคงของชาติอันนี้เป็นเรื่องที่ <laughs> คนเราควรจะรู้นะ เขาก็บอกว่าการเมืองบางคนก็บอกว่าพระมีไว้ทำไม ตีกองตุ้มตุ้มตุ้ม แล้วก็ตื่นมากินกินแล้วก็นอนต่อ <laughs> มันบอกว่าสิ้นเปลืองเงินทองเข้าของ <laughs> อันนี้บางคน การเมืองบางคนก็วิเคราะห์เป็นอย่างนั้นคนสมัยใหม่ แต่ไม่รู้เรื่องจิตวิญญาณเรื่องศาสนาเนี่ย ประเทศไทยมีศาสนาที่ทางวิชาการก็เข้มแข็งที่สุด และประเทศไทยมีพระดีๆ พระดีๆสืบเนื่องมาตลอดพระดีๆที่เป็นพระอริยะหรือเป็นพระอะไรที่ดีๆที่เป็นพระศีลเคร่งก็มีแต่ก่อนเนี่ย ต่อมาเดี๋ยวนี้ประเทศไทย ก็ยังมีพระที่มีศีลเคร่ง <coughs> มีธรรมวินัยที่รักษากันได้ดีอยู่ไม่ใช่ว่าจะล้มเหลวทั้งหมด เป็นศูนย์รวมของจิตวิญญาณในประเทศศาสนาทุกศาสนา ศาสนาคริสต์ก็มีส่วนดีเราเคยร่วมกันได้ศาสนาอิสลามก็มีศีลเคร่ง มีถือศีลอดเนี่ย ดีมากเลย อันนี้เป็นเป้าหมายของพระเจ้านะถือหัดอดเนี่ย แต่หัดอยากเป็นแนวทางของยักษ์มาร เป็นแนวทางของเปรตคนหัดอยากเนี่ย คนหัดอยากมันมีแต่อยากกอบโกยกอบโกยอยากไม่รู้สิ้นสุดเนี่ย ต้องหัดอด มาหัดอดได้แล้วมันก็ไม่อยากไม่อยากทุกอย่างก็เหลือ อดได้แล้วไม่ต้องอดอีกก็พ้นทุกข์ <laughs> และอดได้นะกินน้อยใช้น้อยและที่ยังเหลือไปเจือจุนสังคม นี่ศาสนาทุกศาสนาจะเป็นสังคมนิยม ให้คนมีจิตวิญญาณร่วมกันรวมกันนี่แหละ นี่มันจะมีรักสามัคคีเราร่วมกับอิสลามได้เราร่วมกับคริสต์ได้ <laughs> อโศกนะเราร่วมกันได้ทุกศาสนาเราไม่ต้องไปอิจฉาริษยา จะมีหัวข้อธรรมดีๆของพระเจ้าอะไรๆก็มาพัฒนาให้คนปฏิบัติตามให้หลุดพ้นจากทุกข์ นี่เป้าหมายของศาสนาพาคนพ้นทุกข์ และรู้เหตุแห่งทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ก็มันอยากได้เป็นใหญ่เป็นโตอยากมีความสุขสมใจนี่แหละ นั่นคือกิเลสทั้งนั้นแหละ แต่ศาสนาพุทธเรามาสอนลดกิเลส อย่าไปสรรหาสุขสุขมันไม่มีสุขเป็นเครื่องหลอกๆความสมใจไม่ใช่ความสุข มันไม่มีสิ้นสุดนั่นแหละคือเหตุแห่งทุกข์ เรารู้เหตุแห่งทุกข์เราก็ตั้งตนอยู่บนความลำบาก ประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างน้อยศาสนาพุทธต้องมีศีลห้าละอบายมุข ไม่ทานเนื้อสัตว์นี่ชาวอโศกนี่ไม่ทานเนื้อสัตว์ ไม่ทานเนื้อสัตว์สุขภาพกายดีสุขภาพจิตดี และเศรษฐกิจดี ยิ่งปลูกผักพืชผักผลไม้เนี่ย ที่ไม่มีสารพิษ เราไม่ใส่ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ฉีดยาฆ่าแมลงไม่ใส่ปุ๋ยเคมี เราก็กินอาหารสะอาด กินอาหารสะอาดมันก็ไม่เจ็บป่วย